สวัสดีครับผมรัก TRIPLE-M นะครับ วันนี้จะพาทุกคนนะครับมาชมกับเจ้า บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะครับ S-line นะครับ ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าตอนออกห้างป้ายแดงเนี่ยอยู่สองล้านห้าตอนเนี้ยราคาลงมาก็ทำให้รถคันนี้น่าใช้มากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรถกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีครับผมรัก TRIPLE-M นะครับวันนี้จะพาทุกคนนะครับมาชมกับเจ้า บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน นะครับเจ้า บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน คันนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเป็นตัว S-line นะครับตัวนี้รถนะครับเป็นตัวรถผลิตปี สองพันสิบเจ็ด แต่จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด ผมบอกเลยว่าตอนป้ายแดงเนี่ยราคาอยู่สองล้านห้าแต่พอไปมือสองตอนนี้ราคาน่ารักมากเลยนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าน่าใช้มากนะครับ เป็นรถ เอส ยู วี ไซส์ขนาดกำลังดีที่คนนิยมมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับออปชันมามันจะมาพร้อมนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ หน้าจอ touch screen นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ มีกล้องหลังให้นะครับ มีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญแม็กตัวนี้แม็กก็สวยนะครับ ลายคนละลายกับ M Sport แต่โดยส่วนตัวผมมองว่าสวยนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะมีในส่วนของเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ในส่วนของ memory ไฟฟ้า สองตำแหน่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือข้างหลังเนี่ยใหม่มากๆนะครับ จุดขายของ เอส ยู วี สำหรับ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน เนี่ยคือภายในห้องโดยสารด้านหลังห้องเก็บสัมภาระนะครับ กว้างขวางเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ ส่วนเจ้า บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ไมล์วิ่งมาเพียงแค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นนะครับ ราคาโปรโมชั่นพิเศษของ TRIPLE-M เราเสนอเพียง แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจเนี่ยยังไงแวะมาชมรถตัวจริงได้ที่ TRIPLE-M Premium Used Car ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง TRIPLE-M Premium Used Car ไว้ด้วยนะครับ คิดถึงรถมือสองนะครับ คิดถึงรักนะครับ ยังไงฝาก อี พี นี้ด้วยนะครับ อี พี หน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ